คนเดียวในโลก ลุงพล นายชัยพลวิภา สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ จากแฟนคลับ เอฟ ซี ได้โพสต์เกี่ยวกับกรณีของลุงพล นายชัยพลวิภา โดยระบุข้อความไว้ดังนี้ มีคนเดียวในโลก คือชัยพลวิภา และมีครอบครัวเดียวในโลกที่ไม่ว่าจะไปไหน ทำอะไร ก็มียูทูบเบอร์ติดตามถ่าย และมีคนดูเป็นแสนคน ที่นี่ที่เดียวในโลก ลุง จุดจุดจุด ยังอายเลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์ เข้ามาแสดงความคิดเห็น ท่านแรกบอกว่า ถูกต้องค่ะ คงมีบุญมาแต่ชาติปางก่อน ถึงมีมิตรรักมากมาย รักป้าแตนนะคะ ท่านต่อมาบอกว่า บุญเก่าแกก็มีเยอะ และแกก็สร้างบุญใหม่ แกถึงมีคนรักมาก คนเกลียดแกมาก ก็เช่นกัน เราก็อยู่ในกลุ่ม คนรักครอบครัวชัยพลวิภา คนเดียวในโลก ชัยพลวิภา หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ